ตำบลดงมะไฟ เดิมชนกลุ่มหนึ่งย้ายจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยลาว มหาชัยก่องแก้ว มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านร้างทางทิศตะวันออกของบ้านลาดกระเชอทุกวันนี้เดิมที่พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์เหมาะที่ทำการเกษตรต่อมาได้ย้ายมาจากโคกบ้านร้าง เพราะว่าในสมัยนั้นคนถือพูดผีปีศาจเขาถือว่าพูดผีปีศาจเป็นตัวกระทำเขาแล้วมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่ดงบ้านร้างอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านห้วยยางทุกวันนี้เหตุผลที่ย้ายเป็นเพราะว่าความเชื่อถือคนในสมัยนั้นยังเชื่องมงาย จึงได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ทิศตะวันออกของดงบ้านร้าง คือตำบลดงมะไฟทุกวันนี้ ตำบลดงมะไฟ มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ มีการปลูกพืชสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนอย่างน้อย 10 ชนิด เช่นโหระพาแมงลักข่าตะไคร้คะน้าพริกต้นหอมผักชีกระเพราเป็นต้น เพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวันตามสภาพพื้นที่ของครัวเรือนคิดเป็น70%ของครัวเรือนทั้งหมด นอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดเป็นกลุ่มอาชีพสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชนในหลายหมู่บ้าน กิจกรรมช่วยเหลือมอบอาหารถุงยังชีพแก่ผู้ครัวเรือนตกเกณฑ์ และที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 โดยองค์การบริหารส่วนตำบลมะไฟโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมะไฟ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไผ่ กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านตำบลดงมะไฟ เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็งประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนชุมชน ธรรมาภิบาลที่มีการบริหารจัดการเพื่อประโยชน์ของสมาชิก และชุมชนประชาชนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีกลุ่มการผลิตกลุ่มแปรรูปกลุ่มการตลาดสร้างความเข้มแข็ง ให้ชุมชนได้จำนวนกลุ่มการผลิตการแปรรูปการตลาดที่มีอยู่ในชุมชน และดำเนินกิจการโดยชุมชน ทะเบียนกลุ่มเศรษฐกิจชุมชน การนำเสนอสินค้าที่ผลิตและแปรรูปได้ไปจำหน่ายทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน หรือเครือข่ายที่มีการเชื่อมโยงการกระจายสินค้าเป็นการเปิดโอกาสในการสร้างการรับรู้และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ ประชาชนในตำบลมะไฟน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีมีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืนมีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน การนำคลังภูมิปัญญาเป็นพลังในการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน การใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ของชุมชน สร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนามีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน จำนวนกิจกรรมการแลกเปลี่ยนปัจจัยด้านต่างๆ ระหว่างเครือข่ายกลุ่มคนองค์กรที่มีความเห็นใกล้เคียงกัน ที่มีการติดต่อ และสนับสนุน ซึ่งกันและกัน คำว่าให้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกิน มีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหรา ก็ได้แต่ว่าพอแม้บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือย แต่ถ้าทำให้มีความสุขถ้าทำได้ก็สมควรที่จะทำสมควรที่จะปฏิบัติอันนี้ก็ความหมายอีกอย่างของเศรษฐกิจ หรือระบบพอเพียง พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหรา ก็ได้แต่ว่า ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพพูดจาก็พอเพียงทำอะไรก็พอเพียงปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541